สวัสดีครับทุกท่าน ผมอาจารย์เกียรติช่องคชโหรานะครับ จะมาประชาสัมพันธ์ว่าผมจะได้เปิดการเรียนการสอนโหราศาสตร์ไทยรุ่นที่ 4 โดยจะเปิดเริ่มเรียน คลาสแรก วันเสาร์ ที่ 27 นี้เป็นวันแรกนะครับ ก็ เราจะเรียนกัน 5 เสาร์ ทุกวันเสาร์โดยเริ่มเข้าห้องเรียน บรรยายสอนเวลา 9:30 น.แล้วก็จะจบวัน ประมาณ 11:30 น. 11 น.ถึง 11:30 น.บางครั้งก็จะเลยไปยันเที่ยงหรือถึงบ่ายก็มีนะครับ อยู่ที่ว่าลูกศิษย์ถามมาก ถามมากตอบมากครับถามน้อยก็ตอบมากอยู่ดี คลาส 1 เรียน 5 เสาร์ ค่าเรียนคือ 3,000 บาทนะครับ ก็ติดต่อผม ได้ที่นี่ Line นะครับ Line ID แล้วก็สอบถามการชำระเงินก็ที่ Line ID นี้นะครับ สำหรับท่านที่ลงเรียนไปแล้วนะครับในรุ่นที่ 1 รุ่นที่ 2 และรุ่นที่ 3 นั้นนะครับ เข้ามาฟังซ้ำได้เข้ามาเรียนซ้ำได้นะครับไม่ได้เก็บเงินเพิ่มนะครับท่านก็เท่ากับมาทบทวน เรียนซ้ำอีก เพื่อความ แน่น มั่นใจในการทำนายนะครับ เป้าหมายของการสอนการเรียนที่ผมตั้งใจสอนก็คือ ผมต้องการให้ผู้เรียนที่ไม่รู้เรื่องเลย สามารถอ่านแผ่นดวงชะตานั้นได้ในการเรียนเพียงคาบเดียวคาบแรกก็ สอนให้อ่านเป็นแล้ว ส่วนจะแม่นยำแค่ไหนรายละเอียดมากแค่ไหนอยู่ที่โวหารของท่านอยู่ที่การฝึกฝนซึ่ง ในเสาร์ต่อมาอีก 4 ครั้งก็จะเป็นการฝึกฝน ทำให้ท่านมั่นใจยิ่งขึ้นที่จะทำนายได้ ถ้ายังทำนายไม่ได้ผมเปิดรุ่น 5 ท่านก็มาเรียนต่อได้ครับไม่ต้องเสียเงินเพิ่ม นะครับเว้นแต่ว่าเป็นหลักสูตรใหม่เลย อย่างนั้นก็ต้อง ขอค่าแอร์กับค่าเช่าบ้านด้วยนะครับ ก็ประชาสัมพันธ์เพียงแค่นี้ ขอบคุณมากครับสวัสดี